ค่ะคุณผู้ชมคะข้อมูลที่คุณผู้ชมจะได้เห็นต่อจากนี้นะคะเป็นข้อเท็จจริงที่ยืนยันด้วยหลักฐานภาพถ่ายและก็คำรับสารภาพของผู้ต้องหานะคะที่สำนักข่าวทีนิวส์ค่ะได้ไปเจาะลึกมาซึ่งจะทําให้คุณผู้ชมนั้นเกิดความกระจ่างชัดถึงแผนสั่งการว่าแกนนำนปชนั้นมีส่วนร่วมในฐานะผู้บงการคนชุดดําจริงหรือไม่นี่เป็นภาพรถตู้ค่ะคุณผู้ชมคะ ที่คุณผู้ชมกาลังเห็นอยู่นี้นะคะเป็นภาพรถตู้ส่งกําลังคนชุดดําเข้าไปปฏิบัติการในคืนวันที่10เมษายนปี53ที่ได้ถูกบันทึกเอาไว้ได้จากกล้องวงจรปิดเมื่อเวลา20นาฬิกา10นาทีภาพที่เห็นยืนยันได้เป็นอย่างดีนะคะว่าถูกใช้ลําเลียงคนชุดดําเข้ามาในพื้นที่4แยกข้อกวัวซึ่งมีตราสัญลักษณ์ของกัดนปชอย่างชัดเจนค่ะ โดยหลังจากคนชุดดาเหล่านี้ปฏิบัติการโจมตีทหารและผู้ชุมนุมเรสร็จสิ้นในช่วงเวลา21นาฬิา1นาทีรถตู้คันดังกล่าวก็ขนชายชุดดำหลบหนีจากพื้นที่ไม่เพียงเท่านั้นค่ะดูโฉมหน้านะคะคนขับรถตู้คนนี้ให้ดีๆนะคะซึ่งถูกจับก,กลุมเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือนายธนเดช เอกอภิวัตรค่ะเพราะว่าในเวลาต่อมานั้นเมื่อช่วงเดือนพฤศจิกายนปี53แม่ของนายธนเดชค่ะถึงแก่กรรมและก็ถูกนำศพนปไปบำเพ็ญกุศลที่วัดนะคะแล้วก็ปรากฏว่าพบภาพนี้ค่ะพวงรีดที่มีรายชื่อของแกนนำนปชและผู้สมัครสอสของพรรคการเมืองหนึ่งในงานศพหลายคนเลยทีเดียว ซึ่งน่าสนใจนะคะว่าแกนำนำนปชเหล่านี้ไปมีความรู้จักถึงขนาดส่งพวงหรีดมาร่วมแสดงความเสียใจกับคนขับรถรับส่งคนชุดดำได้อย่างไรโดยเฉพาะนายจักรพบเพนแค่ที่หลบหนีคดีอยู่ต่างประเทศที่เมื่อปีตั้งแต่ปี2552นะคะซึ่งก็ยังอุตส่าห์ส่งพวงหรีดมาแสดงความเสียใจกันเลยทีเดียวก็แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์กับผู้ต้องหาที่ต้องอยู่ในระดับลึกซึ้งแน่ๆค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างแกนนำปรปชซึ่งณนะขณะน,นี้หลายคนเป็นผู้สมัครสสของพรรคการเมืองพรรคหนึ่งถูกเฉลยชัดนะคะด้วยคำรับสารภาพของคนชุดดำที่ถูกจับกลุ่มตัวถึงขนาดบอกได้ว่าใครเป็นผู้จ่ายเงินหรือให้การสนับสนุนมากันที่นายจักรชลัหรือพลคงสุวรรณได้ยืนยันว่าเป็นกองกำลังของเสียแดงโดยมีสอจอสำเริงประจำเรือ ซึ่งเป็นผู้จัดการหาอาวุธปืนเครื่องกระสุนปืนมาสนับสนุนกองกำลังชุดดำทุกคนจะปฏิบัติการด้านอาวุธตามคำสั่งเสด็จแดงโดยการนำนวชมีส่วนร่วมหรือรู้เห็นเป็นใจกับการใช้กองกำลังติดอาวุธเพราะแกนนำจะมาร่วมปรึกษาหารือกับเสด็จเป็นประจำโดยมีนางกนกพรสิริพันนาพิรัตผู้ใกลชิดกับพันตำรวจโททักษินชินวัตรสนับสนุนการเงินหรือให้รางวัลกับผู้ก่อวิาศกรรมตามที่ต่างๆ และเคยพาเสแดงไปพบกับพันตำรวจโททักษินชินวัตรที่ดูไบถัดมานายอัครพลขันธาการก็ยืนยันว่ามีความใกล้ชิดสนิทสนมกับนายวิราการมุสิกพงษ์และเข้าร่วมชุมนุมกับคนเสื้อแดงมาโดยตลอดมีการสะสมอาวุธกันหลายกลุ่มและเคยนำอาวุธปืนที่ยึดจากทหารมาเก็บซุกซ่อนไว้ที่เต็นท์ด้านหลังเวทีชุมนุมราชประสงค์ พร้อมกับรับสารภาพว่าในการชุมนุมครั้งนี้มีพันตำรวจโททักษินสนับสนุนทางการเงินถัดมาค่ะนายเชษฐาหรือโต้งท้วมณียืนยันว่าเป็นแนวร่วมคนเสื้อแดงทำหน้าที่หาข่าวให้เสแดงและกองกำลังชุดดำในสังกัดเสแดงเคยเข้าร่วมฝึกกับกลุ่มนัก,กรบพ,พระเจ้าตากที่สนามหลวงส่วนนายอารีไกรนาราทำหน้าที่ควบคุมกัดคนเสื้อแดงทั้งหมด ถัดมาที่นายซิริชัยแซ่เซียวกลุ่มนักรบพระองค์ดำทำหน้าที่เป็นกาศดให้กับนายจตุพรเคยเห็นนายจรันลอยภูลนายสุรชัยหรือดรังเทวรัตพกอาวุธปืนอาก้าเป็นประจำส่วนนายสมบัติมากทองเป็นหัวหน้ากองกำลังพระเจ้าตากนายมนตรีดีน้ำจืดยืนยันว่าเมื่อวันที่10เมษาย,ยนปี53กองกำลังชุดดำจำนวน3คนใช้รถยนต์ฮอนด้า CRV สีบรอนทอง บรรทุกอาวุธปืน M16 ยิงเฮลิคอปเตอร์ที่มุมตึกใกล้ทางลงท่าน้ำคลองมหานาคเก่าจนพันเอกมานาปริญญาซิริที่อยู่บนเฮลิคอปเตอร์บาดเจ็บสาหัสโดยกลุ่มคนเสื้อแดงที่อยู่ใ,ใกล้เคียงได้แสดงอาการปรบมือและโห่ร้องดีใจจากคำรับสารภาพของคนชุดดำตัวจริงเสียงจริงนะคะจึงทำให้พอเก็บภาพ โครงข่ายแล้วก็การสั่งการออกเป็นสองส่วนด้วยกันค่ะนั่นก็คือกาศนปชและกองกำลังชุดดำค่ะโดยหนึ่งนะคะส่วนของกองกำลังชุดดำซึ่งดูแลโดยเสดแดงค่ะก็มีนางกนกพรสิริพันนาพิรัตซึ่งเป็นผู้ใกล้ชิดกับพันตำรวจโททักษินนะคะสนับสนุนการเงินหรือให้รางวัลกับผู้กองวินาศกรรมตามที่ต่างๆ 2. กาดนปชดูแลโดยนายอารีไกนาราซึ่งมีความใกล้ชิดกับนายจตุพร และด้วยเหตุนี้หรือไม่คะจึงเป็นที่มาของการขัดผลประโยชน์ระหว่างกลุ่มคนชุดดำกับกลุ่มกาดนปชถึงขนาดที่ครั้งหนึ่งเสแดงเคยพูดว่ามีการทะเลาะจนเกือบยิงกันมาแล้วมาจนถึงวันที่13พฤษภาคมตอนหัวค่ำเสแดงถูกยิงที่บริเวณใกล้โรงพยาบาลจุฬาเรื่องเสด็ถูกยิง เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ยังจะต้องเป็นเรื่องสงสัยวันก่อนนายจตุพรกล่าวหาว่าฝ่ายผมยิงผมก็บอกว่าผมสงสัยว่าฝ่ายคุณจตุพรนั่นแหละยิงที่ผมสงสัยก็คือว่าผมเป็นผู้รักษากฎ,กฎหมายผมต้องการให้บ้านเมืองสงบผมไม่มีเหตุผลที่ไปยิงเสแดงแต่ผมเห็นเสแดงออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนหน้าถูกยิงไม่กี่วัน บอกว่าเมื่อคืนก่อนเกือบจะยิงกันแล้วที่หน้าเวทีระหว่างพวกจตุพรพวกกริรษมันกับพวกเขาแล้วเสแดงเป็นคนบอกครับว่าเขาได้ต่อสายตรงพูดกับทักษิณชินวัตรทักษิณสั่งเข้ามาเลยว่าไอ้ถ้าพวกบนเวทีนี่ไม่สู้ให้มันตับบ้านไปเอาพวกหัวรุนแรงขึ้นไปเป็นกรรมการนำการต่อสู้ใหม่คุณผู้ชมคะไม่เฉพาะแค่แผนพาคนไปตายที่ถูกเฉลยแบบปวดเปลือกโดยคนชุดดำแล้วนะคะ ปฏิบัติกรารเผาห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัลเวิลด์แบบจัดจ่ะจากฝีมือของคนชุดดำก็เป็นอีกหนึ่งข้อมูลค่ะที่เราได้ไปเจาะลึกออกมาได้โดยได้รายชื่อผู้ต้องหาคดีวางเพลิงห้างเซ็นทรัลเวิลด์ที่ถูกจับกุมได้4คนค่ะ 1. น,นายสายชนแพรบ,บัวอายุ28ปีเป็นผู้ต้องหาที่3 2. นายพินิจจันนรงค์อายุ26ปีเป็นผู้ต้องหาที่5ซึ่งผู้ต้องหาที่3และที่4นั้นไม่สามารถเปิดเผยรายชื่อได้นะคะเพราะว่าเป็นเยาวชนอายุเพียง17ปีค่ะ นายสายชนแพรบัวผู้ต้องหาที่3นั้นถูกจับกลุ่มเมื่อวันที่7มิถุนายน2553ซึ่งต่อมารับสารภาพว่าเป็นผู้ที่ร่วมเผาเซนต์เวิด์ตามภาพหลักฐานในรูปซึ่งเป็นรูปภาพที่กลุ่มนปชพยายามกล่าวอ้างมาโดยตลอดว่าเป็นการเผาของทหารซึ่งตอกย้ำกับการบิดเบือนของสื่อเครือข่ายคนเสื้อแดงที่มักจะนำเอาภาพภาพนี้ไปวิเคราะห์ว่าทหาร เผาเซนทัลเวิลทั้งๆที่ข้อเท็จจริงเป็นภาพการเข้าตรวจค้นร้านค้าในห้างเซนทัลเวิลของกรมทหารราบที่31รักษาพระองค์เมื่อวันที่20พฤษภาคมปี53เวลาประมาณ14นาฬิกาถึง15นาฬิกาเนื่องจากได้รับรายงานว่ามีการซุกซ่อนอาวุธไว้จึงได้ประสานกับหัวหน้ารักษาความปลอดภัยของห้างเข้าทำการตรวจสอบนอกจากนี้ยังมีผู้ต้องหาอีกถึงหคน ที่ปรากฏภาพหลักฐานชัดเจนว่าเป็นผู้ลงมือเผาซึ่งอยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่มตัวของเจ้าหน้าที่ค่ะก็ตอกย้ำกับภาพหลักฐานการขโมยตู้เซฟออกจากร้านค้าในเซนทรัลเวิลด์ที่สามารถถ่ายได้โดยผู้สื่อข่าวต่างประเทศที่ชื่อสตีฟทิ h เนอร์โดยในส่วนของผู้ต้องหาคาดีปล้นทรัพย์นะคะก็ถูกจับกลุมแล้ว9คนโดยมีอยู่2คนค่ะที่ยังเป็นเยาวชนอายุเพียง17ปีและนี่ค่ะคือโฉมหน้าของ รายชื่อทั้ง9คนนะคะที่ได้รับสารภาพเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะข้อมูลแบบเจาะลึกทั้งหมดนี้ค่ะคุณผู้ชมคะทางสำนักข่าวทีนิวส์ค่ะก็ได้ใช้ความพยายามอย่างหนักนะคะในการที่จะไปเจาะลึกนำมารายงานให้กับคุณผู้ชมนั้นได้รับทราบเป็นที่แรกค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราจึงหวังค่ะว่าหลักฐานที่ชี้ชัดเหล่านี้ล่ะค่ะจะทำให้คนไทยทั้ง65ล้านคนรู้ความจริงสักทีนะคะว่า ใครกันแน่ที่เป็นผู้ชักจูงประเทศไปสู่หายนะค่ะและนี่ก็เป็นเจาะข่าวร้อนล้วงข่าวลึกประจำวันเสาร์ที่25มิถุนายน2554วันนี้นะคะดิฉันจิตดีสีดีพร้อมด้วยทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่สวัสดีค่ะเจาะข่าวร้อน